มันก็จะล็อก refresh rate หน้าจอกับ frame rate ของเกมให้มันเท่ากันนะครับเวลาเราขยับซ้ายขวาเนี่ยครับภาพมันจะไม่ฉีกขาดภาพมันจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเนี่ยครับเห็นปะคือ Dark Boost นะครับเวลาแบบเราอยู่ที่มืดๆแล้วเรามองศัตรูไม่เห็นนะครับผมจะลองปรับดูนะ สวัสดีครับวันนี้นะครับแอดป๊อกเอาจอ 240 Hz มาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นจอยี่ห้อ Lenovo Y2525 บอกเลยนะครับว่าจอตัวนี้ทำให้เราได้เปรียบศัตรูมากๆเลยนะครับมันช่วยให้เรามองภาพตอนเล่นเกมมันได้อย่างลื่นไหลมากๆเลยนะครับลดการฉีกขาดของภาพสามารถใช้ได้ทั้งการ์ดจอค่ายแดงแล้วก็ค่ายเขียวนะครับมีฟีเจอร์อย่าง AMD FreeSync และฟีเจอร์ G-Sync Compatible อีกด้วยนะครับช่วยให้เวลาเรามองภาพตอนเล่นเกมนะครับภาพมันไม่ฉีกขาดทำให้เรามองภาพเนี่ยมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับบอกเลยว่าจอตัวนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะครับหน้าจอนะครับมีขนาด 24 นิ้วนะครับซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานสำหรับเกมเมอร์เลยนะครับบอกเลยว่าจอตัวนี้ฟีเจอร์ฟังก์ชันแล้วก็การออกแบบการดีไซน์สวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูฟีเจอร์เต็มๆของหน้าจอตัวนี้กันดีกว่าว่ามีจุดเด่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลย จอตัวนี้นะครับขนาด 24.5 นิ้วนะครับหรือจะเรียกว่าประมาณ 25 นิ้วเลยก็ได้คือบอกเลยว่านอกจากจะหน้าจอขนาดใหญ่แล้วนะครับความละเอียดหน้าจอยังเป็น Full HD อีกด้วยนะครับก็คือเป็นขนาดหน้าจอมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็หน้าจอจะเป็น IPS นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปคือสีสันชัดเจนแล้วก็ในส่วน refresh rate เหมือนที่ผมบอกไปเลย 240 Hz นะครับอัตราการตอบสนองเพียง 1 millisec เท่านั้นเองนะผมช่วยให้การตอบสนองของหน้าจอเนี่ยรวดเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Ergonomic Stand นะครับก็คือสามารถปรับก้มปรับเงยปรับหมุนปรับซ้ายปรับขวาได้ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ AMD FreeSync Premium อีกด้วยนะครับก็คือจะลดการฉีกขาดของภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ดจอ NVIDIA ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับก็คือจะเป็น G-Sync Compatible นั่นเองนะครับโอเคในส่วนของฟีเจอร์ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะพามาดูการออกแบบการดีไซน์หน้าตาจอตัวนี้กันดีกว่าว่าจะออกแบบมาได้สวยงามขนาดไหนมีพอร์ตการเชื่อมต่ออะไรกันบ้างเดี๋ยวจะไปรับชมกันต่อเลยครับผม ในส่วนของการออกแบบฐานหน้าจอนะครับก็ออกแบบมาได้สวยแล้วก็แหวกแนวมากๆเลยนะครับจอรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเนี่ยก็คือจะเป็นสีดำแดงนะครับแต่จอตัวนี้นะครับจะเป็นสีเทาตัดสีน้ำเงินนะครับออกน้ำเงินออกฟ้าๆก็ดูสวยงามมากๆเลยก็ดูสวยงามดูเป็น gaming ที่แตกต่างจากเจ้าอื่นนะครับก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะครับต่อมาในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีขีดๆอีกด้วยนะครับเพื่อที่เวลาเราหันซ้ายหันขวาเนี่ยเราจะได้จำได้ว่าเราหันไปในตำแหน่งไหนนะครับเวลาเรากลับมาหันอีกทีนึงเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องหันแบบสุ่มมั่วนะครับก็คือจะมีขีดๆไว้ให้เราหันแล้วนะครับก็ค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดการออกแบบเลยนะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของการปรับตั้งค่าเมนูต่างๆปุ่มเปิดสวิตช์นะครับก็จะอยู่แถบนี้เลยนะครับก็ง่ายต่อการกดดีนะครับ ในส่วนต่อมานะครับนั่นก็คือตรงนี้เองเพื่อจะสังเกตได้ว่าจะเป็นสีฟ้านะครับนั่นก็คือที่ห้อยหูฟังนะครับก็คือเวลาเราเล่นเสร็จปุ๊บเราก็มาห้อยตรงนี้เวลาเราจะเอาไปเล่นต่อแล้วก็เอาออกแบบนี้นะครับก็คือสะดวกสบายมากๆเลยนะครับนี่ ต่อมานะครับในส่วนถัดไปก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับก็คือจะรองรับ USB Super Speed ด้วยนะครับก็คือสะดวกสบายมากๆเลยเราสามารถใช้จอตัวนี้เป็น USB Hub ก็ได้นะครับสามารถรองรับการชาร์จไฟได้อีกด้วยนะครับก็ถือว่า ยืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสาย 3.5 Audio ด้วยนะครับเอาไว้เสียบหูฟังอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็ฟังก์ชันค่อนข้างครบเลยนะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับผมพอร์ตการเชื่อมต่อพอร์ตนี้นะฮะที่ผมเสียบเข้าไปก็คือ Display Port HDMI ตัวนี้จะเป็นที่เสียบ USB Hub นะครับก็คือเสียบเข้าตัวเครื่องนะครับตัวนี้ USB ก็จะทำงานนะครับแล้วก็จะมี USB อีก2พอร์ตนะครับซึ่งโอ้โหคือแบบมันเหมือนเป็นหน้าจอพร้อมกับ USB Hub ดีๆนี่เองนะครับนี่มีให้เสียบอีก2จุดนะครับก็เราสามารถเอาพวกหูฟังพวกเมาส์พวกคีย์บอร์ดนะครับผมถ้าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา USB ไม่พอนะครับมาเสียบกับจอตัวนี้ได้เลยนะ ในส่วนของด้านหลังของตัวจอนะครับก็คือจะมีแบบรอยจุดๆๆๆๆก็คือ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่1 2 3 4 ตรงนี้ด้วยนะครับก็ช่วยให้หน้าจอตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับต่อมาเราไปดูในส่วนของการปรับหน้าจอของจอตัวนี้กันเลยนะครับบอกเลยว่าการปรับหน้าจอจอตัวนี้ค่อนข้างยืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับให้ดูกันเลยนะครับสมมติว่าถ้ามีน้องๆเนี่ยนั่งแล้วก็รู้สึกว่าหน้าจอเนี่ยมันสูงเกินไปนะครับจอตัวนี้สามารถลดระดับลงมาได้นะครับสามารถปรับสูงต่ำได้แบบนี้เลยนะครับ กดลงไปเบาๆนี่สามารถทำได้แบบนี้เลยหรือว่ามีพี่ๆมาใช้งานต่อนะครับรู้สึกว่าจอมันเตี้ยเกินไปก็ยกขึ้นได้แบบนี้ด้วยนะครับหรือว่ามีเพื่อนอีกคนนึงมาเอ้ยอยากดูด้วยเนี่ยเอ้ยขอดูหน่อยมองไม่ค่อยเห็นแต่จริงๆแล้วเนี่ย panel IPS มันก็สามารถมองได้ซ้ายขวามุมมองค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามองยังไม่ชัดเจนอยากเห็นตรงๆเนี่ยจอตัวนี้ก็สามารถหมุนได้แบบนี้เลยนะครับนี่หมุนได้ซ้ายขวาแบบนี้เลยจริงๆมันหมุนได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ผมเอาลำโพงออกนิดนึงแล้วกันเนาะนี่ครับนี่หมุนมาทางนี้ครับฟืบแล้วก็หมุนแบบนี้ได้เลยนะครับเป็นครับ สะดวกสบายมากๆเลยหรือว่าเราจะสามารถทำเป็นจอแนวตั้งก็ได้เอาไว้อ่านแชทเล่น Facebook หรือว่างานในลักษณะที่ต้องการดูเป็นแนวตั้งก็สามารถทำได้นะครับดูครับ นี่ครับ ปรับแบบนี้เลยสะดวกสบายมากๆเลยครับมันสามารถหมุนได้2ฝั่งเลยนะครับซึ่งจอบางรุ่นบางยี่ห้อหมุนได้แค่ฝั่งเดียวเท่านั้นจอนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับเห็นไหมครับหมุนซ้ายหมุนขวาปรับแบบนี้ได้หมดเลยนะครับถือว่าเป็นจอที่มีฟังก์ชันที่ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟีเจอร์หน้าจอแล้วก็การปรับตั้งค่าต่างๆน่าสนใจมากๆเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูการทดสอบการใช้งานเล่นเกมกันจริงๆกันดีกว่าแล้วก็การปรับเมนูต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยเราก็มาทดสอบเล่นเกมกันจริงๆเลยนะครับกับจอตัวนี้ บอกเลยว่าเล่นเกมได้ smooth ลื่นไหลภาพสวยสีสวยมากๆเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคอมของเพื่อนๆก็ต้องทำ frame rate ได้สูงด้วยนะครับเวลามองหน้าจอมันถึงจะลื่นถ้าคอมของเพื่อนๆมันทำ frame rate ได้ประมาณ 60-70 เฟรมมันก็จะ มองหน้าจอไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจอตัวนี้ refresh rate สูงถึง 240 Hz เลยถ้าเพื่อนอยากให้มองภาพลื่นไหลเนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง ทำเฟรมให้มันได้ประมาณ 100 เฟรม up นะครับเวลามองภาพที่หน้าจอมันจะได้ลื่นไหลนะครับก็ต้องเลือกการ์ดจอที่มันแรง ที่สามารถทำเฟรมได้สูงๆด้วยนะครับถึงจะเข้าคู่กับจอตัวนี้นะเห็นปะ ลื่นไหลมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราลองมา ยิงดูดีกว่า นะครับ ภาพสวยสีสดใสนะครับอันนี้คือเป็นค่าที่ผมตั้งไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับก็จะประมาณนี้แต่จริงลูกเล่น option ก็ค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันนะครับ เราจะปรับการตั้งค่าให้ดูในแต่ละค่าเลยนะ เป็นไงบ้างครับ สวยงามครับผม โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของการตั้งค่ากันบ้างดีกว่าว่าจอตัวนี้สามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับการตั้งค่าก็อยู่ปุ่มตรงนี้เลยนะปุ่มแรกก็คือจะเป็นปุ่มคีย์ลัดในการปรับ เข้าฟังก์ชันโหมดเกมกดปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็น game mode นะครับนี่ผมกด off ไว้นะจริงๆมันก็จะมีให้เลือกหลายโหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูโหมดแรกเลยโหมด FPS 1 นะครับผมชอบโหมดนี้มากมันจะทำให้สีเข้มขึ้นใช่ปะ FPS 2 นะครับมันจะดูจางลงนิดหน่อยนะครับนะ จะสังเกตเห็นสีตรงเสื้อนะครับเห็นปะ FPS 2 สีจะจาง FPS 1 สีจะเข้มต่อมาผม Racing ก็จะ drop ลงมาอีกนะครับสีมันจะค่อนข้าง มืดมนนะครับ โหมด RTS ก็จะดู สว่างขึ้นนะครับสว่างขึ้นแล้วก็สีค่อนข้างจัด เกม1นะครับสีก็จะ drop ลงมาจางๆนะครับต่อมาก็เป็นเกม2จริงๆเกม1เกม2ก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะFPS 1 กับโหมด RTS ก็จะคล้ายๆกันนะครับผมว่า ผมกด off ไปแล้วกันนะครับต่อมา Overdrive นะครับก็คืออัตราการตอบสนองนะครับปรับเป็น Extreme หรือว่า Normal ก็ได้นะครับจับสัมผัสไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะผมว่ามันต่างกันยังไงนะครับต่อมาก็เป็นโหมด HDR นะครับสีมันจะดึง contrast ให้มันแบบ ขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะผมทำให้สีหน้าจอมันดูจัดจ้านนะครับอ่ะลองดูนะครับผมจะกดปุ๊บมันจะดับแป๊บนึงแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับ อ่ะเนี่ยครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ จริงๆโหมด HDR เนี่ยผมแนะนำให้ไปใช้งานในโหมดดูหนังอะไรเงี้ยผมมันจะทำให้อารมณ์ในการดูหนังมันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามัน ทำให้สีสันมันดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับแต่เกมผมว่ายังมองไม่เห็นความต่างสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเล่นเกมผมแนะนำไปปรับ game mode น่าจะเห็นความต่างได้ดีกว่านะ โอเค กด back เมนูตรงนี้มันอาจจะงงๆหน่อยๆนะครับ ต้องทำความเคยชินกับมันนิดนึงเนาะ แล้วก็เวลาเปิด HDR นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ มันจะใช้งานไม่ค่อยได้นะครับเนี่ยบางโหมดมันจะถูกปิดไปนะ โอเค ผมไปปิดโหมด HDR แล้วกันปุ๊บ โอเค มันพอกดปุ๊บเกมมันจะซ่อนลงเราก็ต้องกดขึ้นมาใหม่นะครับ ประมาณนี้เวลาปรับใช้งานจริงๆ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็จะมี ปุ๊บ FreeSync นะครับ มันก็จะล็อก refresh rate หน้าจอกับ frame rate ในการเล่นเกมเนี่ยให้มันสัมพันธ์กันนะครับ เวลาสะบัดซ้ายสะบัดขวาเนี่ยภาพมันจะไม่ฉีกขาดนะ อันนี้ผมปิด FreeSync ไว้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะเห็นไหมเนาะนะครับ อันนี้คือสะบัดให้ดูคร่าวๆ แต่พอเราเปิด FreeSync ไว้เนี่ยนะครับ ภาพมันจะแบบไปเป็นเนื้อ เดียวกันเลยนะครับ มันจะเป็นแผ่นเลยโดยที่ภาพมันไม่ค่อยฉีกขาดนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองมาสัมผัสดูด้วยตัวเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูแล้วกันเนาะเผื่อเพื่อนๆจะจับ ข้อแตกต่างได้นะครับ โอเคผมจะไปเปิดโหมด อยู่ไหนครับ เมื่อกี้ หายไปไหนแล้ว HZ นะครับ กดตกลง กด FreeSync นะครับ ปึ๊บ โอเค มันก็จะดับแบบนี้รอบหนึ่ง เข้าเกมอีกรอบปั๊บ อ่ะนี่ครับ ตอนนี้นะครับ frame rate ที่หน้าจอมันวิ่งประมาณ160 เฟรมนะครับ ส่วนอันนี้ OSD มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ที่หน้าจอนะครับ มันสามารถตั้งค่ามันขึ้นได้เห็นปะมันก็จะล็อก refresh rate หน้าจอกับ frame rate ของเกมให้มันเท่ากันนะครับ เวลาเราขยับซ้ายขวาเนี่ยครับภาพมันจะไม่ฉีกขาด ภาพมันจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ เห็นปะไม่แน่ใจว่าเพื่อนเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ นะครับ ค่อนข้าง smooth เลยนะพอเปิด FreeSync ไว้นะครับ ภาพไม่ค่อยฉีกขาดเห็นไหมคือ refresh rate หน้าจอกับ frame rate ที่หน้าจอมันสัมพันธ์กันนะครับ ประมาณ 150 นี้ก็ประมาณ 150 นะครับ โอเคครับ ต่อมา ขอไล่หาเมนูก่อนนะครับ ค่อนข้างสับสนนิดหน่อยนะ นี่ครับ refresh rate num อันนี้ก็คือที่ผมเปิดไว้นี่แหละนะครับไอ้ที่เป็นวิ่งสีดำเนี่ยเราสามารถมาเปิดปิดตรงนี้ได้ โอเค ทีนี้ผมจะปิด FreeSync ไว้ก่อนแล้วกันนะครับปั๊บ ประมาณนี้ เพราะว่าบางทีเราเปิดฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันหนึ่งมันจะถูกปิดไปนะครับ ไม่งั้นเราจะพาเพื่อนๆดูไม่ครบทุกฟังก์ชันนะครับ โอเค ต่อมา ในส่วนของตัวนี้เราไล่หมดแล้วเนาะ มาดูตัวนี้ต่อ อันนี้ก็เป็นinput นะครับ ก็คือเราเลือกใช้สาย HDMI ไหนแล้วก็เลือกเป็นอันนั้นนะครับ <laughs> เราเลือกใช้สายอะไร เช่นเราเลือกใช้ DisplayPort ว่า HDMI แล้วก็มาเลือกได้นะครับ จริงๆเราตั้งเป็น auto ก็ได้ให้มันเลือกเองอัตโนมัตินะครับ ก็สะดวกดี ต่อมานี้ก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วไปผม language นะครับ ความโปร่งใสของเมนูนะครับ on screen display แล้วก็ USB charging นะครับ ถ้าเราอยากให้พอร์ต USB ข้างๆจอเนี่ยนะครับ มันชาร์จได้แล้วก็มาปรับตรงที่หน้าจอนะครับ นี่ครับแล้วก็ reset การตั้งค่าต่างๆถ้าเรารู้สึกเอ้ยทำไมมันปรับไม่ได้เงี้ยเรามากด reset ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคกดเข้าไปอันนี้ก็คืออุณหภูมิสีนะครับเวลาเราปรับ มันจะเป็นเฉดสีตามที่เราปรับยกตัวอย่าง normal เห็นปะสีมันจะแบบสีฟ้าๆนะครับคู่ สี user สีร้อนก็เป็นสีส้มๆประมาณนี้นะครับต่อมาครับผมโหมด low blue light นะครับก็คือเวลาเราอ่าน ตัวหนังสืออ่านเว็บเนี่ยเรามากดตรงนี้ก็ได้เพื่อถนอมสายตาจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะเป็นสีส้มๆเลยนะครับ ต่อมา ก็จะขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับ กดเข้าไปปึ่งอันนี้คือการปรับความสว่างครับผม DCR ลองปรับดูอันนี้มันก็เหมือนจะมันจะสว่างขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคปรับ contrast อันนี้คือ Dark Boost นะครับเวลาแบบเราอยู่ที่มืดๆแล้วเรามองศัตรูไม่เห็นนะผมจะลองปรับดูนะ มันจะประมาณนี้ <laughs> แต่ก็แบบมันจะดู จางๆไปสักหน่อยนะครับ นี่ครับลองเข้าไปในนี้ดู ครับ เวลาเราไปที่มืดๆนะ ฟังก์ชันนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ลองอีกรอบถ้ากด off ดูนะครับมันก็จะมืดเลเวล1เลเวล2เลเวล3มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ โอเคครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ผมพาเล่นโอ้โหฟังก์ชันเกือบ10 นาทีนะครับแต่ถ้าใครซื้อไปแน่นอนว่าใช้เป็นแน่นอนนะครับผมสอนละเอียดยิบขนาดนี้ โอเคครับ ในส่วนของการรีวิวจอ Lenovo รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าเป็นจอที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับใครที่ต้องการหน้าจอ refresh rate 240 Hz แล้วก็มีฟังก์ชันครบครันราคาประหยัดได้จอ 240 Hz ค่อนข้างคุ้มแล้วก็การดีไซน์สวยงามนะครับแล้วก็การออกแบบขอบต่างๆขอบบางแล้วก็การปรับให้มันแบบเข้ากับสรีระเวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับก็คือค่อนข้างคุ้มเลยในส่วนของฟังก์ชันนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอป่ะ ไหนวะ โอ้โหโดนตุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคผมก็จะประมาณนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ